รื่องถอดยางรถพ่วงขนสัตว์ เครื่องถอดยางรถบรรทุกรุ่น QT-E ระบบไฟฟ้า Truck Tire Changers ใช้กำลังไฟฟ้า 220 โวลต์ 380 โวลต์ 50 Hz หรือ 60 Hz มอเตอร์ 5 กิโลวัตต์ ความเร็วในการหมุน 1 รอบใน 10 วิ ยางที่ใช้ได้ขอบ 17.5 19.5 22.5 ออปชั่นเพิ่มเติมที่ใช้ได้ตามสั่ง ขนาด 650/700/750/825-16 น้ำหนักเครื่องเปล่า 69 กิโลกรัม ขนาดบรรจุภัณฑ์ 86 คูณ 47 คูณ 48 กว้าง ยาว สูง ระบบไฟฟ้าแรงสูงมอเตอร์ 5 กิโลวัตต์ ถอดได้ไว รองรับยางหลากหลายไซส์ทั้งมาตรฐานและออปชั่นเพิ่มเติม แข็งแรงทนทานใช้งานหนักได้สบาย รุ่นใหม่ใช้ลมหมุนเร็วสุดถึง 4.5 รอบใน 10 วิ เครื่องถอดยางรถพ่วงขนสัตว์ เจ๊สมศรีขายเอง สินค้าพร้อมส่ง หรือดูสินค้าได้ที่โกดัง เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโกดังเจ๊สมศรีอยู่กรุงเทพอ่อนนุช 88 ติดต่อสอบถามเจ๊สมศรีได้เลย ออฟฟิศ 02 328 7730 สายด่วน 081 854 1580 หรือ 086 326 6250 แอดไลน์ @bmp-qt ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bmptruck.com